ดีจ้าเพื่อน nes, เพื่อนมือนีแม่มาเห็ดผ้าไม่เห็ดน้ำใบดองเด้อน้ไมบดองนี่ก็แซไว้แล้วจ้าเนี่ยน้ไมบดองไอ่สับแบบสับเนาะจ้าเนี่ยอันนี้เขาเกียงใส่ใกสไก่ใส่ปลาใส่ไอ้กรวชับซุปก็ได้จ้าเป็นแล้วจ้าสามขึ้นเนาะแซ่ไว้สามคืนอ่อน,ออนดีดีแม่ถือจกออกให้ดูจุกล่างแล้วจ้านอบปานี้มันได้สามขื้นแล้วก็มาจกออกอนนจ้า ี่แม่ที่ล่างนะจ้ะเนาะจกออกแล้วก็ล่างคือกันกับละไมดองแพนมือนั่นแหละเนาะจ้ะทีนี้ให้หิดไปให้เบิง่งล่างสองน้ำก็ได้สามน้ำก็ได้จ้าแล้วแต่สิใครสิล่าง,งาคือว่าเคยเห็ดนั่นแหละเพเห็ดบ่ยากเดอกจ้าเห็ดแบบเก่าถ้าผู้ใดบวชในบึงจะเคียกกะบึงดเด้อจ้าเด้อแบบนี้แ,ลห,แบบหละกับปั้นปั้นเอาใส่นีให้น้าม,มั่นสดิด น้ำหืมมันะเด็ดนะจ๊ะพัะเดเลื่อนน้ำหืมน้ำเจียเนาะน้ำเมาเซย์ใบลายคืนตามขึนอ่อนดีดีจังวะวะเชิญงามโอ่ตาขึ้นหลุดดีเถอะหลุดเพราะเป็นยางจ้าขึ้ร่างอีกสิร่างยักษ์สามน้ำพอด้อันนี้คือสิเทสท์ทนนี่มันจะร่าเอาเลยนะ้ำหนึ่งเลยนะจ๊ะ น้ำที่สองนี่เอาน้ำยังล่างก็ได้เนาะแกน้ำบดานล่างก็ได้อโอ้ยอ่อนดีเป็นตีเกียงเสียนนค่อยๆเดี๋ยวจะตกอีกเห็ดไม่หยาบใจเห็ดไม่หยาบเห็ดแม่รหลดเออดีเห็ดเด่น นี่สองน้ำท่านี้ก็ได้นะจ้ะอันนี้คือแม่เสียน้ำฝนล่างน้ำที่สามล่างน้ำบาดาลสองน้ำอันนี้น้ำฝนนะจ้ะน้ำกินเนาะน้ำกินน้ำกินซื้อมาจ้ะน้ำสะอาดนี่ก้อนท่าเสีเอาก้อนท่าเสียเอาใส่กวดนะจ๊ะถ้าก่อนน้ำกินไส้ล่างตะกอน น้ำบาดาลล่างตองน้ำน้ำกินล่างน้ำหนึ่งนนเนาะเขาสิเอาได้บ่าเนี่ยจา้าเขาสิเอาใส่ขวดเขาสิพอแลว้วล่างสำือพอแล้วน,นี่แบบนี้แซ่บได้จ้าได้จืดดีอ้อนดีนุ่มดี นี่มานี่เรียบร้อยเรียบยร้อยแล้วเอาเกลือใส่แคบบ่เขาที่เอานา้ำเอาน้ำสะอาดเทใส่เทใส่ก้อนก็ได้ทิ้งใส่ก้อนเห็นเป็นน้ำนะจ๊ะเวลานั้นเาใส่ขวดมันจะมีน้ำเดี๋ยวเกลือใส่เกลือใส่แล้วก็คั่นเกลือนี่ก็ประมาณเอาแล้วจ้ะแล้วแต่ไม่หน่อยแล้วไม่ลายคั่นแล้วเาก็เอามาแจาะใส่ลิ้นเดึงนะจ๊ะ จะให้มันจืดลายให้มันพอดีความพอดีคือว่าบ่ให้มัน,มนเค็มแล้วก็บ่ให้มันจางแกะเบื้องออกแกะใส่ลิ้น,นเราเบิ่งแตะใส่ลินนะเพื่อนตอนแม่สิแตะเพิ่มก่อนอืมพอดีจ้าพอดีอ้อยมอยพอดีเบิ่งแม่สิจัดใส่ขวดแล้วมันวิธีใส่ขวดง่ายก่าจั เขาใส่ขวดนะจ๊ะใส่แบบนีน้เนาะคอยจับเลยนี่ใส่เป็นย่างแกใส่เป็นย่างเข้าไปเข้าไปทีละน้อยปากคุณหน่อยนะจ๊ะคันท่าเขาใส่หลูใส่หลูก็ดีไปย่างหนึ่ง่ว่าเวลาเขากินนะจ๊ะคันเ่าเปิดแล้วเขาต้องกินให้หมดเนาะ น้อยไหมนี่เขาต้องกินให้หมดมันเป็นขวดหนึ่งขวดหนึ่งเขาที <Hur ac roommate> ่แกงพอดีจ้าเฮ็ดกินพอดีก็ต้องเฮ็ดแน่นพดก็ได้จ้วลาเลากินเขาออกมากินมันกินบ่เหมือนแล้วมันกะสีดำสียังเขาเปิดแล้วถืออาการแล้วอันนี้บพราเห็นมันถืออากาศแล้าจะมุนเห็นแน่นกัน ยักเข้าไปแล้วก็เอาน้ำใส่ย่าแม่เอาไอ,เ,อเต็มแล้วจ้ะซ้ำนี่ก็ได้ก็ต้องเอาเต็มเกินไปกาว่าเขากินเมืดคาบนึงเลยจ้ะแจงหมอนอมเดี๋ยวก่อน ตักน e, ้ำใส่แล้วจ้าเขาบันตักน้ำมันนี่แหละจ้าใส่ที่น้ำใส่ให้มันให้มันเอ๋ถ่วมให้มันถ่วมโนไม้แล้วจ้าเนาะถ่วมโนไม้ถ่วมโนไม้คือแม่์เฮดแล้วก็มีนะจ้าเฮดแล้วก็มี ต้องการน้ำใส่ใพ,พ่อคขันเพาาะใส่น้ำมันถิดรำเจ้ามันบ่อถ่วมมันติออกน้ำภายหลังกับมีแล้วจ้าไม่สมใส่พ่อดีก็ได้เม่เคยเห็ดมันติออกน้ำน้ำก้นน้ำนี่จ้าถ้ามีก็ได้วามาปิดวามาปิดนี่จ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เห็ดให้เบิึงแบบนี้นะจ้ะอันนี้เห็ดก้อนแล้วนะจ๊ะนาะเห็ดก้อนแล้วนี่ชุนมีเห็ดก้อนนะจ้ะเห็ดไใบลายอันนี้เห็ดให้เบิึงกวดนึ่งนะจ้ะเนาะอันนี้แม่เห็ดก้อนนี่ได้แค่นี้แหละจ้ะอันนี้ก็ยั้งลายอยู่จ้ะเดี๋ยวแม่ร์เห็ดที่หลังเนาะเท่านี้แหละนะจ้ะเนาะเห็ดตําได้จ้ะเด้อนี่เนือไม้ดองเนือไม้ดองเส้นซับแซบแซ่บแซ่บจ้ะ อ่าแค่นี้นะจ๊ะเนาะกดรับกดไลค์กดแชร์ให้แมด่ด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า